ดีหลอกลงทุนโดยกลุ่มของหมอบุญพร้อมพวกนะครับ ซึ่งเรื่องราวดังกล่าวนี้ผมขออนุญาตนำเรียนนะครับเป็นไทม์ไลน์นะครับว่าเรื่องนี้ก่อนเกิดเหตุนะครับ ก็ปรากฏว่าในห้วงเดือนธันวาคม 2566 เมื่อปีที่แล้วนะครับ มีการที่มีผู้เสียหายมาแจ้งความที่สน.ห้วยขวาง 1 คดีนะครับ ถัดมานะครับปี 2567 นับแต่ห้วงเดือนพฤษภาคมนะครับเป็นต้นมานะครับ ก็ปรากฏว่ามีการมาแจ้งความที่โรงพักสน.ห้วยขวางนะครับอีก 6 คดี มิถุนายน 8 คดี กรกฎาคม 49 คดี คดีเริ่มมีความ ซับซ้อนยุ่งยากมากขึ้น และก็มีผู้เสียหายเริ่มเพิ่มเติมมากขึ้นในห้วงตั้งแต่สิงหาคมนะครับ มี 75 คดี กันยายน 84 คดี ตุลาคม 60 คดี และก็พฤศจิกายนนะครับ 66 คดี ซึ่งรวมแล้วประมาณ 520 คดี ซึ่งในส่วนนี้นะครับ ทางพนักงานสอบสวนได้รับคำร้องทุกข์ไว้ ในเบื้องต้นเป็นเรื่องของพรบเช็คนะครับ โดยรายละเอียดทั้งหมดที่ผู้เสียหายมาแจ้งนะครับ โดยคร่าวๆในเนื้อหาก็คือว่า มีตัวแทนเป็นโบรกเกอร์นะครับ มาติดต่อนะครับ ในการลงทุนร่วมกับทางกลุ่มของหมอบุญกับพวก โดยอ้างว่าจะเป็นการระดมทุนในการลงทุนเกี่ยวกับธุรกิจทางการแพทย์ โดยมีบอกว่า 5 โครงการด้วยกัน โครงการที่ 1 คือโครงการสร้างศูนย์มะเร็ง นะครับ ย่านปิ่นเกล้าพื้นที่ 7 ไร่ งบลงทุนทั้งหมด 4,000 ล้านบาท โครงการที่ 2 โครงการ Wellness Center ย่านพระราม 3 ริมแม่น้ำเจ้าพระยา มีการสร้างที่พักอาคารสูง 52 ชั้น รองรับผู้สูงอายุ 400 ห้อง มูลค่าการลงทุน 4,000 ถึง 5,000 ล้านบาท โครงการที่ 3 ครับ สร้างโรงพยาบาลในสปป.ลาวนะครับ 3 แห่งที่เวียงจันทร์ 2 แห่ง แล้วก็ที่จำปาสัก 1 แห่ง ต่อมาครับ โครงการที่ 4 เข้าร่วมลงทุนกับโรงพยาบาลในเวียดนามนะครับ โดยใช้งบลงทุน 4,000 ถึง 5,000 ล้านบาทนะครับ ตามภาพนั่นก็คือทางฝ่ายของลาวและเวียดนามในโครงการที่เขากล่าวอ้างถึงนะครับ และก็โครงการที่ 5 การสร้าง Medical Intelligence นะครับ ซึ่งทำหน้าที่ด้าน IT มูลค่าประมาณ 100 ล้านบาท ซึ่งนะครับถ้าหากมีการร่วมลงทุนแล้วนะครับ ผู้ที่ร่วมลงทุนในปี 66 จะได้กำไรประมาณ 700 ล้านบาท ปี 67 อาจจะได้กำไรเพิ่มขึ้นประมาณ 1,000 ล้านบาท ซึ่งในห้วงดังกล่าวนี้นะครับ ช่วงวันที่ 2 ถึง 4 กุมภาพันธ์ปี 66 ที่ผ่านมา ปรากฏว่าทางหมอบุญนะครับ ได้สร้างความน่าเชื่อถือให้กับตัวเอง โดยการออกสื่อนะครับ ทั้งลงเว็บไซต์ ทั้งการให้สัมภาษณ์ลงสำนักพิมพ์ใหญ่ๆนะครับ รวมถึงการบอกข่าวผ่านคนรอบตัว และก็ครอบครัวพนักงาน รวมถึงโบรกเกอร์ ซึ่งเป็นตัวแทนในการแจ้งระดมทุน โดยอ้างว่าตนเองนะครับมีบริษัทหลักทรัพย์นะครับ ซึ่งจดทะเบียนถูกต้องในตลาดหลักทรัพย์ เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือในส่วนหนึ่งแล้วนะครับ ซึ่งในตามข้อเท็จจริงเขามีอยู่จริงอยู่แล้วนะครับ แต่การระดมดังกล่าวนี้นะครับจะให้ค่าตอบแทนสูงนะครับ มากกว่าสถาบันการเงิน ซึ่งข้อมูลดังกล่าวเมื่อเผยแพร่ออกไปนะครับ ประชาชนนะครับหรือทั่วไปเนี่ยที่เขาติดตามดูข่าวเนี่ยเขาก็หลงเชื่อและเชื่อว่าการร่วมทุนดังกล่าวน่าจะเกิดผลกำไรตามที่เขากล่าวอ้างนะครับ ซึ่งโครงการในรูปแบบต่างๆ ที่ท่านเห็นนี่นะครับ ก็ปรากฏว่าในการทำสัญญาดังกล่าวเนี่ยเป็นสัญญากู้ยืมเงินนะครับ โดยให้ดอกเบี้ยกับทางฝั่งผู้มาลงทุนนะครับ และก็มีการจ่ายเช็คนะครับให้กับผู้เสียหายเพื่อชำระหนี้เงินกู้ รวมทั้งจ่ายเช็คล่วงหน้าเป็นค่าดอกเบี้ย โดยหมอบุญเป็นคนลงชื่อในเช็คดังกล่าว และมีภรรยาและลูกเป็นผู้ค้ำประกันเซ็นเช็คหลังเช็คด้วยนะครับ เพื่อเป็นการยืนยันว่าถ้าถูกฟ้องเนี่ยเมียกับลูกก็เป็นหนึ่งในลูกหนี้ด้วยนะครับ ซึ่งในส่วนนี้นะครับในห้วงแรกมีการชำระดอกเบี้ยบางส่วนบางคนไม่จ่ายเลยนะครับ เงินต้นขอก็ไม่คืนเลยนะครับ เช็คเมื่อถึงเวลาการชำระผู้เสียหายเอาไปขึ้นธนาคารปฏิเสธการจ่ายเงินนะครับห่วงถัดมาครับ วันที่ 29 กันยายนที่ผ่านมา ปรากฏว่าหมอบุญได้เดินทางออกไปต่างประเทศนะครับ ในห้วงเวลา 14.25 เส้นทางกรุงเทพไปฮ่องกงพฤติการเข้าข่ายที่หลบหนีแล้วนะครับ ซึ่งจากการตรวจสอบทั้งหมดนะครับ โครงการที่เขากล่าวอ้างถึงเนี่ยนะครับ มันไม่มีอยู่จริงนะครับ และภายหลังนะครับ ผู้เสียหายพยายามติดตามทวงเรื่องดอกเบี้ย และก็เงินต้น ปรากฏว่าถูกเบียดบังเอาทรัพย์สินไปทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งพฤติกรรมดังกล่าวนะครับ ทางคณะพนักงานสอบสวนนะครับของสน.ห้วยขวาง จึงทำหนังสือนะครับมายังบชน.ท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับ ท่านเล็งเห็นแล้วว่าเรื่องดังกล่าวนี้มันผิดปกติแล้ว เรื่องแค่เพียงพรบเช็คไม่น่าใช่แล้วนะครับ พฤติการนะครับเข้าข่ายนะครับ เรื่องการฉ้อโกงประชาชน จึงมอบหมายให้ผมพร้อมด้วยกับท่านรองสมควรนะครับ ให้ตั้งคณะพนักงานสอบสวนขึ้นมาสืบสวนเรื่องนี้ นับตั้งแต่ห่วงวันที่ 10 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ ซึ่งจากนะครับผลพวงดังกล่าวทำให้เราทราบกลุ่มของผู้ต้องหาทั้งหมดว่าตัวหมอบุญเป็นตัวการนะครับในการออกโครงการนะครับในการคิดเรื่องสัญญากู้ยืมเงิน ในการร่างสัญญาเป็นผู้ลงมือจ่ายเช็คทั้งหมดนะครับและได้รับประโยชน์ไป ส่วนภรรยากับลูกนะครับเป็นผู้ร่วมในการเรื่องทำสัญญากู้ และก็สลักเช็คด้านหลังนะครับเป็นการค้ำประกันนะครับเลขา2คนนะครับก็เป็นคนที่ทำสัญญาและลงมาไม่ชื่อเป็นพยานนะครับและก็เชื่อได้ว่าได้รับส่วนประโยชน์แน่นอนนะครับส่วนกลุ่มที่3ก็คือกลุ่มโบรกเกอร์นะครับโบรกเกอร์ นะครับชักชวนการลงทุน และก็ได้เปอร์เซ็นต์จากการที่มีผู้ร่วมมาลงทุนนะครับซึ่งในส่วนกลุ่มดังกล่าวนี้จากการรวบรวมพยานฐานทั้งหมดแล้วนะครับพนักงานสอบสวนได้นำเสนอต่อศาลอาญานะครับขออนุมัติหมายจับ โดยตัวหมอบุญเองเราได้ยื่นหลักฐานเพื่อดำเนินการในข้อหาร่วมกันฉ้อโกงประชาชน ร่วมกันให้กู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน ร่วมกันฉ้อโกงอันมีลักษณะเป็นปกติธุระ สมคบกันโดยตกลงกันตั้งแต่2คนไปเพื่อกระทำความผิดฐานฟอกเงินและร่วมกันฟอกเงิน และออกเช็คเพื่อชำระหนี้ที่ไม่มีอยู่จริงนะครับและบังคับได้ตามกฎหมาย นะครับและธนาคารปฏิเสธการจ่ายเงินนะครับในส่วนของผู้ต้องหาส่วนที่เหลือนะครับอีก8คนนะครับก็ได้ยื่นคำร้องขอหมายจับในข้อหาร่วมกันฉ้อโกงประชาชนและร่วมกันให้กู้ยืมเงินเป็นการฉ้อโกงประชาชนนะครับซึ่งศาลได้อนุมัติหมายจับเมื่อวานนะครับเราดำเนินการทำการติดตามจับกุมผู้ต้องหาตามหมายจับทั้ง9คนโดยจับได้เมื่อวานนะครับ6รายนะครับส่วนอีก3รายนะครับก็คือตัวหมอบุญนะครับตอนนี้นะครับเชื่อว่าอยู่เดินทางอยู่ต่างประเทศนะครับส่วนภรรยาและลูกนะครับพวกนี้กำลังติดตามจับกุมอย่างเร่งด่วนนะครับ ในส่วนนี้ที่ท่านเห็นนะครับจากการตรวจสอบและตรวจยึดเนี่ยเรายึดโมเดลต่างๆที่เป็นโครงการนะครับเนี่ย ทั้งลาวทั้งเวียดนามทั้งโครงการนี้มันไม่มีอยู่จริงนะนี่คือการตรวจยึดเบื้องต้นกับ2ท่านเห็นที่บนโต๊ะนะครับก็คือสัญญากู้ยืมเงินสัญญาจ่ายเช็คนะครับที่เช็คออกไป รวมถึงทรัพย์สินนะครับกำลังตรวจสอบข้อมูลทั้งหมดว่านะครับโฉนดที่ยึดมา3กล่องดังกล่าวนั้นนะครับมีการยักย้ายถ่ายเททรัพย์สินเกิดขึ้นนะครับแล้วก็การตรวจสอบข้อมูลทรัพย์สินของหมอบุญเองมีรถยนต์ทั้งหมด19คันตอนนี้ ทั้งที่บ้านพักที่ทำการตรวจค้นไม่อยู่สักคันนะครับกำลังติดตามว่าไปซุกซ่อนอยู่แห่งหนใด21แปลงอยู่ระหว่างการตรวจสอบทั้งหมดนะครับเพื่อตรวจสอบว่าเป็น ที่ดินที่ได้มาหลังจากห่วงปี62หรือเปล่าโทษครับล่วงห่วงปี66หรือเปล่านะครับตั้งแต่มีการโฆษณาเรื่องนี้นะครับในการที่บอกโครงการไปเพื่อระดมทุนดังกล่าวนะครับ ทางคดีนะครับ เป็นคดีที่ยุ่งยากซับซ้อนและก็เกิดเหตุกับผู้เสียหายจำนวนมากรวมทั้งแต่ละรายนะครับก็จากต่างภูมิลำเนามีการทำสัญญานะครับในสถานที่ต่างๆแตกต่างกันไป ซึ่งเข้าเงื่อนไขตามคำสั่งสำนักงานแห่งชาติว่าคดีดังกล่าวนะครับอยู่ในอำนาจการสอบสวนของกองบัญชาการสอบสวนกลางรวมทั้งนะครับคดีนี้นะครับเป็นความผิดตามบัญชีท้ายประกาศกคพนะครับของ DSI นะครับเรื่องกำหนดรายละเอียดลักษณะความผิดที่เป็นคดีพิเศษซึ่ง2ส่วนนี้นะครับทางพนักงานสอบสวนของ กองบังคับการตำรวจนครบาลหนึ่งนะครับโดยผมและรองขุนควรจะดำเนินการรวบรวมหลักฐานทั้งหมดก่อนนะครับและก็จะยื่นนะครับให้ทางผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับและสำนักงานชาตินะครับเพื่อพิจารณาในส่วนของจะดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องตามระเบียบไปนะครับ ห่วงระหว่างนี้นะครับ ในการติดตามจับกลุ่มตัวหมอบุญนะครับเราได้ออกนะครับเรดโนติสประสานงานไปกระทรวง ต่างประเทศรวมทั้งของตท.เรานะครับในการประสานงานจัดการจับกลุ่มนะครับเบื้องต้นทราบว่าอยู่ครับจากฮ่องกงเนี่ยเขาเดินทางต่อประเทศจีนนะครับ อยู่ระหว่างการประสานงานจัดการจับกลุ่มเพื่อมาดำเนินคดีนะครับส่วนข้อหาฟอกเงินนะครับในเส้นทางดังกล่าวนั้นอยู่ระหว่างการขยายผลสอบสวนอยู่นะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
สำหรับที่ท่านรอง บอกว่าในส่วนของหมอบุญเนี่ยมีความตั้งใจฉ้อโกงตั้งแต่แรกกรณีเรื่องเช็คเนี่ยแสดงว่าหมอบุญเนี่ยวางแผนว่าจะให้ดำเนินคดีแค่เพียงแต่ว่าเรื่องพรบเช็คเท่านั้นใช่ไหมท่าน
ในเบื้องต้นนี้คือเขาออกเรื่องสัญญากู้ยืมเงินเพื่อพูดง่ายๆแผนพฤติกรรมเขาชัดเจนว่าเป็นเรื่องของพรบเช็คแต่พฤติกรรมของเขาไม่ใช่เรื่องแกนการให้หาเช็คเพราะการระดมทุน โครงการต่างๆเนี่ยมันไม่มีอยู่จริงเลยในเบื้องต้นผู้เสียหายหลงเชื่อคิดว่าโครงการนี้จะเกิดขึ้นจริงตั้งแต่ปี66ถูกไหมครับพอทอดระยะเวลานานไปถึงปี67ที่ผ่านมาเนี่ย2ปี เขาไม่เห็นอะไรเลยในการลงทุนในนี้จริงๆเพราะฉะนั้นน่ะเมื่อมีโครงการอยู่จริงถือว่าปกปิดข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นแสดงข้อมูลเท็จให้กับทางผู้เสียหายหลงเชื่อแล้วนะครับมันเข้าข่ายเรื่องฉ้อโกงประชาชนส่วนการกู้ยืมเงินมันกลายเป็นเรื่องการกู้ยืมเงินที่ผิดกฎหมายแล้วถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเข้าข่ายข้อหาทั้งหมดนะครับศาลได้พิจารณาและออกหมายจับเรื่องตกกับพวกเลยนะครับ
ก็แสดงว่าตั้งใจจะเอาแค่คดีเช็คคิดว่าได้ถูกดำเนินคดีแค่คดีเช็คเพื่อไม่ให้ถูกอายัดทรัพย์หรือว่ายึดทรัพย์ในอนาคต
ใช่ครับ นี่คือแผนพฤติกรรมของเขาซึ่งตอนนี้ที่เรานั่งดูกันเนี่ยครับ มันไม่ใช่เพียงการลงทุนแค่5โครงการนี้กำลังตรวจสอบย้อนหลังว่ามีผู้เสียหายที่ถูกหลอกในการระดมทุนเนี่ยหลายอย่างอย่างโครงการนี้นี่ก็ไม่มีอยู่จริงนะครับ
และสตังค์ปัจจุบันเนี่ย 7,500 เนี่ยมันอยู่ที่ไหนครับท่าน
กำลังตรวจสอบเส้นทางการเงินทั้งหมด เบื้องต้นนะครับจากการตรวจสอบพบว่าพอผู้เสียหายให้เงินมากับกลุ่มผู้ต้องหา โดยจ่ายเช็คให้เรียบร้อยหรือจ่ายแล้วเรียบร้อยเนี่ยเขามีการโอนไปยังบัญชีธนาคารนะครับเสร็จแล้วก็ให้เลขาเนี่ยไปเบิกเงินสดจากธนาคาร โดยได้เงินสดไปล้วนๆอ่ะ
7,500 เนี่ยนะ
ส่วนใหญ่เป็นพฤติกรรมแบบนี้เลยนะครับอย่างที่ท่านผู้การไปตรวจสอบดูเนี่ยหลักสดจากแบงก์เลย แล้วเงินสดออกไป
แล้วไอ้คนที่ลงทุนมากสุดเนี่ยในผู้เสียหายทั้งหมดกี่รายแล้วใครลงทุนมากสุดหลักเท่าไหร่
หลักประมาณ50 60 70 ล้านนะครับ600 ล้าน
ต่อท่านเหรอ
400 ล้าน
ต่อท่านใช่ไหม
ต่อท่านครับ
ไอ้600 ล้านเนี่ยเป็นบุคคลสำคัญหรือเป็นนักธุรกิจหรือเป็นอะไร
มีทั้งนักธุรกิจที่เขาเห็นนะครับแล้วก็บุคลากรทางการแพทย์ที่มีความเชื่อถือ นะครับว่าโครงการจะเกิดขึ้นจริง
เชื่อถือจากโป๊กเกอร์หรือว่าเชื่อถือจากตัวคุณหมอ
ทั้งสองส่วนเลย ตัวโบรกเกอร์เนี่ยก็คือไม่ได้ทำหน้าที่เป็นโบรกเกอร์โดยบริษัทสั่งการให้มาเป็นการทำหน้าที่ส่วนตัวของโบรกเกอร์เองซึ่งอยู่ใต้อำนาจของบริษัทนั้นแต่ใช้ เขาเรียกว่าสิทธิส่วนตัวของตัวเองไปแนะนำ นะครับ
แสดงว่าโป๊กเกอร์กับหมอบุญเนี่ยรู้จักกัน
ถูกต้องครับกับตัวแทนคุยกันในการที่ร่วมกัน ระดมทุนดังกล่าวนี้
แล้วการเลือกเหยื่อเนี่ยโป๊กเกอร์เป็นคนเลือกหรือว่าหมอบุญเป็นคนเลือกที่ให้
มีสองส่วนเลยครับทั้งหมอบุญเป็นคนเลือกรวมถึงนะครับตัวโบรกเกอร์ย่อมรู้อยู่แล้วว่าผู้ที่มาลงทุนในบริษัทที่เป็นตัวโบรกเกอร์เองเนี่ยรู้ว่าคนนี้มีเงินเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไปชักชวนลงทุนมาให้ลงทุนเรื่องกับหมอบุญเนี่ยนะครับ อย่างถามพี่มีแค่ถ้า5ล้าน10ล้านโอเคเขาก็ไม่ได้ชักชวนเพราะถือว่ายังเงินทุนน้อยอยู่แต่พอคนที่มี400 500 600ล้านเขารู้แล้วคนนี้นะครับสามารถลงทุนได้ก็ไปชักชวนว่าโครงการนี้น่าจะมีอยู่จริงเกิดขึ้นจริง
ผู้เสียหายทั้งกี่ท่านฮะเท่าที่ท่านได้รับรายงาน
ยอดเต็มนะครับ274 247 คน ซึ่งยอดมันก็ต่างกันตั้งแต่600ล้าน400ล้านบางคน50ล้าน10ล้านมีหมดครับ
200 กว่าท่านเนี่ยก็คือ 7,500 กลมๆเลยใช่ไหม
ใช่ครับประมาณนั้นครับ
แล้วส่วนใหญ่ก็อ้างว่าไปลงทุนใน5โครงการนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แต่ปรากฏว่า5โครงการนี้ไม่มีตัวตน
ไม่มีตัวตนเลย ตามภาพฉายนี่เลยครับช่วงตั้งแต่พฤษภาขึ้นมาปี67เนี่ยเริ่มมีผู้เสียหายมากขึ้นเนื่องจากเช็คมันเด้ง คือเวลาการทำสัญญากู้ยืมเงินมี3เดือน6เดือน10เดือนปีนึกออกไหมฮะ ทีนี้พอเขาไม่ได้ดอกเบี้ยเขาก็ทวงถามถูกไหมครับข้อที่1ข้อที่2พอครบสัญญา เช็คเขาไปขึ้นเงินเช็คก็เด้งก็ตามทวงถามของเงินต้นคืนก็ไม่ได้ นั่นคือปัญหาที่สะสมทับซ้อนกันมาเรื่อยๆ
จริงๆหมอบุญเนี่ยเอาสตังค์ไปใช้ในธุรกิจไอ้เก่าของเขาไหม
อยู่ระหว่างเส้นทางการตรวจสอบทั้งหมดว่าเงิน หลังจากที่ได้แล้วไปเส้นทางไหน ไปยักย้ายถ่ายเทไปส่วนไหนไปฟอกเงินส่วนไหนนะครับ
ธุรกิจเก่าเขาเนี่ยส่วนใหญ่เป็นโรงพยาบาลมีสักกี่แห่งนะท่าน
ตอนนี้ที่สำรวจได้ประมาณ 4-5 แห่งครับ
ในประเทศหรือว่าต่างประเทศ
ที่สำรวจได้ ในประเทศ
4-5 แห่ง
ครับ
ในเครือทั้งหมด
ในเครือทั้งหมดที่เขาร่วมลงทุนรวมถึงเขามีบริษัทด้วยนะครับที่ไปลงทุนในบริษัทของเขาเอง เพราะฉะนั้นในส่วนนี้ก็ทำการตรวจสอบทั้งหมดในส่วนที่เขายักย้ายถ่ายเทเงินไปยังบุคคลหนึ่งคนใดซึ่งต้องผิดข้อหาร่วมกันฟอกเงินแน่นอนนะครับในส่วนนี้กำลังดำเนินการขยายผลต่อนะครับ
ส่วนเมียกับลูก ตรงเนี้ยไปมีส่วนเกี่ยวข้องคือเป็นคนเซ็นสลักหลังเช็คอย่างเดียวความผิดอื่นมีไหม
ก็คือเป็นผู้ถ้าถามก็คือการเป็นตัวการร่วมแบ่งหน้าที่กันทำตัวภรรยากับลูกณตอนนี้ที่ชี้ชัดคือการนะครับ ร่วม เซ็นนะครับลงลายมือชื่อหลังเช็คเป็นการค้ำประกัน นะครับในตัวเช็คดังกล่าวนั้น และก็ลงรายชื่อในเรื่องสัญญาเงินกู้ด้วย นะครับ
แล้วการที่ไปอยู่ที่จีนเนี่ยอนาคตเนี่ยคิดว่าจะได้ตัวคุณหมอ
จะพยายามถึงที่สุดนะครับเพราะว่าพี่น้องประชาชนเดือดร้อนนะครับเป็นอย่างมากเพราะฉะนั้นทรัพย์สินที่เขาถูกยักย้ายถ่ายเทนะครับเราจะดำเนินการถึงที่สุดนะครับเพื่อนำทรัพย์สินกลับมาคืนกับพี่น้องประชาชนทุกคนที่เป็นผู้เสียหายให้ได้
แต่ปัญหาก็คือยังไม่รู้ว่าสตังค์ 7,000 นะมันอยู่ที่ไหนแล้วเอาไปทำอะไรเนี่ยตรงเนี้ย มันไม่อันตรธานไปแล้วเหรอ
อยู่ระหว่างการตรวจสอบทั้งหมดยืนยันว่ามีจุดหนึ่งจุดใดที่สามารถตรวจสอบได้ยึดอายัดได้นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งหมดจะดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องตามระเบียบข้อกฎหมายอย่างเคร่งครัดครับ
มีการเอาไปใช้ในช่วงวัคซีนช่วงนั้นด้วยไหม
พวกนั้นมันก่อนนะครับต้องมาดูโครงการที่เขาเคยไปหลอกหรือเปล่าในพวกวัคซีนนะครับว่าไปทำโครงการอะไรอีกไหมนะครับ
ผู้เสียหายส่วนใหญ่เป็นบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยซึ่งเสียหายตั้งแต่ระดับหลักร้อยล้านขึ้นไปเนี่ยมีการไปแจ้งความที่กองปราบเนี่ยเป็นเพราะเขาเชื่อมั่นคำว่าในหมอบุญหรือเปล่าซึ่งเป็นอาจารย์สอน
ผมว่าเป็นคำโฆษณาชวนเชื่อสองเขาก็อ้างเรื่องว่าตัวเขาเองก็มีโรงพยาบาลสองมีอยู่ในตลาดหลักทรัพย์มีหุ้นอยู่จริงถูกไหมครับก็เลยหลงเชื่อว่ามีการพัฒนาแบบนี้จริงแต่โครงการดังกล่าวเมื่อไม่อยู่จริงก็คือการหลอกลวงโดยชัดเจนอยู่แล้วนะครับ
ลูกสาวคนที่ถูกออกหมายจับเนี่ยมีการสลักหลังเช็คด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วผู้หญิงคนหนึ่งที่เปลี่ยนนามสกุลนะ
อยู่ระหว่างการตรวจสอบว่ามีการกล่าวอ้างว่าถูกปลอมลายมือชื่อนะครับและห้วงเวลานั้นเขาไม่อยู่นะครับเพราะฉะนั้นอยู่ระหว่างการตรวจสอบเพิ่มเติมนะครับถ้าพบว่ายังมีส่วนในการกระทำความผิดก็ต้องออกหมายจับ อยู่ระหว่างรวบรวมหลักฐานอยู่
เยอะไหมฮะผู้หญิงคนนี้เพราะสลักหลังเช็ค
ก็ผู้เสียหายมาแจ้งเนี่ยเป็นห่วงๆและเป็นตัวคดีอยู่เดี๋ยวขอตรวจสอบทั้งหมดมูลค่าก็ทั้งหมดรวมแล้วทั้งหมด
มูลค่าเท่าไหร่ครับ
7,500 ล้านเนี่ยนะครับ
ผู้หญิงคนที่เปลี่ยนนามสกุลเนี่ยนะ
คนที่ประทุนกำลังตรวจสอบเพื่อไล่เรียงอยู่นะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามกันนะครับก็ฝากประชาสัมพันธ์นะครับผู้เสียหายท่านใดนะครับที่นะครับถูกฉ้อโกงนะครับก็สามารถมาดำเนินการแจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนคณะนี้ได้นะครับเพื่อดำเนินการรวบรวมหลักฐานทั้งหมดนะครับดำเนินการตามกฎหมายต่อไปขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณมากๆครับ
เดี๋ยวเราจะมีภาพ ขึ้นจอให้ท่านดูนะครับ นะครับ หลังจากที่อินเสิร์ตเสร็จนะครับ เดี๋ยวจะมีภาพ การดำเนินการ
ไปอยู่แล้วไปด้วยกันไหมล่ะ เดี๋ยวผมไปรอที่นู่น
แบงค์เก็บไมค์ไปแล้วเหรอ?